ระเบิดความมันไปกับศึกมวย THAI FIGHT คาดเชือกเมืองคอน จะเป็นการเผชิญหน้ากันระหว่างขวัญใจชาวไทย เต็งหนึ่งสมบูรณ์ทรัพย์ที่มีสไตล์การชกดุเดือดถึงใจแฟนมวย จะแลกเดือดกันกับคาเมรอนเซิร์ชที่มีความดุดันกล้าแลกกล้าสวนบวกหมดไม่สนใคร โดยจะชกกันในรุ่นซุปเปอร์ไฟต์น้ำหนัก เจ็ดสิบเจ็ด กิโลกรัม ใครจะเป็นผู้คว้าชัยในไฟต์นี้อย่าพลาดชม วันอาทิตย์ที่ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ เซ็นทรัลพลาซานครศรีธรรมราช เริ่มเวลา สิบแปด นาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบ นาที รับชมฟรีผ่านทาง ฟรีแอนด์ฟรี ดอท คลับ ที่สุดของความมัน สดทุกคู่ชัดทุกแมตช์ไม่พลาดทุกเกมการแข่งขัน ราคาดีที่สุดในประเทศ ครบเครื่องเรื่องการเดิมพันไว้ใจเรา
ลุ้นมันทุกเวทีเดือดทุกคู่ครบทุกรายการด้วยราคามาตรฐานมวยพักยกมวยเดี่ยวหรือมวยสเต็ปฝากถอนไว้ไม่เกิน หนึ่งถึงสาม นาทีตามความเป็นจริง เล่นได้จ่ายจริงเหมาะแก่การได้เสียต้องที่นี่